สวัสดีครับผม SUPERIOR SAM นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอันนี้เปลี่ยนอารมณ์บ้างนะจากการที่ทำชุดมาประมาณหลายคลิปแล้วก็มาทำในสิ่งที่อยากจะทำบ้างก็คือการเล่นเกมนะครับพอดีผมเพิ่งซื้อไมค์มาใหม่นะเป็นไมค์ที่ ได้ราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อะไรอีกมากมายนะตอนนี้ก็อันนี้คือโม้ไปก่อนนะแต่ความจริงคือวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กัน เกม Roblox เป็น map Rider นะอันนี้ผมเล่นมานานมากแล้วนะแต่ก็ใครที่อยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับ map แบบนี้ก็ ไป search เอาครับผมเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วแล้วก็อันนี้คือของที่ผมมีทั้งหมดนะ อันนี้ก็คือนี่ของที่ผมมีอันนี้คือของ และนี่คือเกียร์ที่ผมใส่ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมได้ เกียร์นี้มาจากการ ให้เพื่อนช่วยฟาร์มให้นะครับผมก็เลยได้เกียร์นี้มาด้วยเอาจริงเกมนี้มันมีเกียร์มันมีเพลงด้วยนะแต่ว่าผมขออนุญาตไม่เปิดนะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ ผมจะไปตี ผมจะเอาไอ้ริวง่ายให้มันเป็นเลเวลสัก60-70แล้วกันนะโดยการไปตีฝั่งนี้ โอเคไอ้เหี้ย อ้าวกดเลขหนึ่งก่อน เอาแล้วไอ้เลเวล55ไปไหนวะ มาถึงก็เลเวล60เลย เอาเลเวล55ไปไหนอะจมดินอยู่เหรออ๋อ ก็ว่าอยู่
Yes, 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 yes.
เอาละครับทุกคนนะนี่ผมก็ไม่ใช่ประเด็นการตีเอาลิงอะมาตีนะครับหลักๆก็คือผมก็ต้องการที่จะให้ ต้องการไปดันไม่ใช่ดันเขาเรียกว่าดันนะความจริงต้องการไปตีกับเดลต้านะครับเอ้ยอันนี้ไม่60ขอตีสักทีก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะไป เล่นกับตัว เดลต้านะครับโอเคผมรับ quest จากลุงคนนี้ไว้นะครับเดี๋ยวกด นี่ก่อน โอเคครบแล้ว level up 68จัดไปน้องโอเคจะคืนล่างแล้วกดตัว H แล้วจะตีเดลต้าใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวที่เราคิดว่าเจ๋งที่สุดนะครับนั่นก็คือ เฮ้ยดีเคปไม่ได้ ตัวนี้มันต้องสู้กับอันนี้เอา ดีเคก็ได้วะโอเค แปลงร่างก่อน อันนี้ดีเคผมมีร่างตาม่วงเลยนะใครที่อยากรู้ว่าทำยังไงก็ ดูใน YouTube เหมือนเดิมครับผมบอกไม่ได้นะเพราะว่าผมบอกไปแล้วมันอาจจะอธิบายยาวครับผมแค่ต้องการมาตีแล้วก็มารับตัวละครที่ มันยังเหลืออีกเยอะนะอันนี้เดลต้านะครับผมขออนุญาตกดด่านที่2อ๋อโอเค อันนี้มันให้ค่าเดลต้านะถึงจะได้รับเดลต้า
<laughs> ไม่บอก
เดลต้ามา เดลต้าก็รับตรงนี้เลยเลยครับ ก็รหัส อะไรไม่รู้ อ้าว อ้าว ไม่มีอะไร โอเคครับ อันนี้โชว์อะไรเนี่ย เอามาเลย <laughs> อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ summon เดลต้า โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ขออนุญาตเช็คตัวเอง เดี๋ยวได้ขอเลือดก่อนนะ อันนี้มีอะไรบ้าง โอเค ขอแซลมอนกับ เดี๋ยวเผื่อตายนะครับผม พอดีผมไม่รู้ว่าเดลต้ามันเก่งแค่ไหนนะ โอเคมา มึง กูต้องการมึง กูต้องฆ่ามึง มามามา อันนี้สู้ได้ง่ายเลยนะ เพราะว่าผมมีเกียร์ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ โอเค ล้างมองพร้อมแล้ว จัดการ แฮ่เออเฮียอะไรเนี่ย นี่ครั้งแรกผมเลยนะ ไม่เคยสู้เดลต้ามาก่อนเลยเนี่ย อาจจะใช้เวลานานหน่อยผมว่านะ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย หมื่นแสนแสนห้าไม่มากไป เลือดกำลังพอดี หมดละเป็นร่างม่วง ร่างชั่วร้าย ทีมเลยนะไอ้เหี้ย เชื่อเก่งอยู่ เฮ้ยเฮียเลยเนี่ย TX21 ไอเวนแจ็คสไลเกอร์ไอ้เหี้ยหลบได้อยู่ไม่เป็นไร TX21 อะไรฮะ ร่างกูเนี่ยร่างไอ้ ดีเคดไวโอเลตเนี่ยมันเรียก RPG ได้นะแต่ว่า ลุงพีแกไม่ทำ โอเคมาได้แล้ว เรียกเฮียอะไรไม่หยุดเนี่ย โอ้ยมันอย่าขึ้นทีได้ไหมไอ อีเวนต์เนี่ย มันบัง มองบ่เห็น
Yes, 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 yes.
ต่อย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 เอาให้ชนะ นิดเดียวละโอเคจบ เหนื่อย แล้วก็ไปส่ง อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ไปส่ง quest ต่อ quest น่าจะไอตัวนี้มั้งเท่าที่จำได้ เฮ้ยไม่ใช่ไอตัวนี้เหรอ กูก็ลืมแล้ว ไม่ เอ๋ ไม่ใช่ตัวนี้ไอตัวนี้ให้ไปตีออก้านะผม เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเอาหลักๆก่อน อันนี้เราได้ EP 2ละตอนแรกไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนวะอันนี้ไม่ใช่อีก อันนี้เอาเฟนออกได้นะครับแต่ว่าลุ้นเอาว่าจะได้ไม่ได้ผมยังไม่ได้เลย มันไม่ให้กู อันนี้หรือเปล่าวะ ลืมแล้วมันขึ้นหน้านี้อยู่น่าจะใช่โอเคจบแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านต่อไป รู้สึกว่ามันให้ไป อันนี้ผมเล่นของไฟอยู่นะแมปไฟอันนี้เปล่าวะรับของคนนี้ต่อมา อันนี้ยังไม่เสร็จสิ้น Battle of Smart Battle of Smart นี่ให้สู้กับไอ้นี่ อันนี้เหมือนไปบอสรัดนะครับบอสรัดก็อยู่ตรงนี้ผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่ อันนี้ให้สู้กับใครวะ คุณลัก80ไปอย่างก่อน The World of Change โอเคผมได้ quest นี้แล้วแล้วก็ The World of Change ให้ไปฆ่าออก้าเลเวล90โอเคมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมว่าก็ต้องไปฆ่าแหละโอเค มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะ เอาไงดีโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันต่อ ผมจะเปลี่ยนร่าง กดตัวเทเพื่อเปลี่ยนตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาริวคิไป เพราะว่าผมมีแค่2ตัวเนี่ยที่มีร่างดี จริงมันมีเพลงนั้นนะไม่อยากให้ฟังเท่าไหร่กลัวมันติดลิขสิทธิ์ กินปลาเน่าไป กินปลาเน่าไป ไม่ได้ โอเคผมมีร่างเซอร์ไวนะกดตัวนั้นไปเลย โอเคขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วเราจะไปเริ่มที่ตรงนี้กัน มาตรงนี้เลย มึง อันนี้คือใครก็ไม่รู้ คุณรักมา ออก้า เป็นยังไงวะดูสิ อ่ะมาแล้ว โอเค มันให้ผมจัดการภายใน 15 นาที ผมก็ใช้เวลาไปเยอะแล้วเมื่อกี้ขออนุญาตเป็นเซอร์ไวก่อน มา โอ้เลือด500,000ไอ้เหี้ยเยอะกว่าเดลต้าเยอะเลย ก็อย่างว่ามันเลเวล90แต่สู้ได้จ้า ถ้ามันไม่ตุกติกอะไรนะ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามเร็วๆหน่อยนะเพราะว่าค่อนข้างที่ใช้เวลานานไม่รู้15 นาทีนี่คือแบบจะเร็วสักแค่ไหนกัน ในการข้าม เชี่ย ดีนะที่ตัวผมมันมีเกียร์ดูดเลือดอยู่เลยรอดไปแต่ก็ไม่รู้จะรอดได้แค่ไหน อะไรอะไร การใช้ไฟนอลเป็นตัวเป็นท่าที่เบามากไม่ทำไมเหมือนกัน <laughs> หรือขี่ล่างธรรมดาขี่ไปนั้นฟอร์มโอเคเร็วๆ เฮ้ย ฮะ เอาจริงอ่ะ โอ้โหเชี่ยเลเวลอ๋อแค่แสนไม่เป็นไร โอ้แล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยเอาตัวนี้มา โอ้แล้วมันเก่งมากเลยอ่ะดูดิ โอ้มันเสียเวลาด้วย โอ้เชี่ย แล้วมันยิงมันฆ่ากูยับเลยอ่ะ โอ้ ไป ตายแล้ว ตายแล้วไอ้เหี้ย กูจะแพ้แล้วไอ้สัส เหลือเวลาอยู่8 นาทีกูจะเอาเวลาไหนไปฆ่ามึงอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อมันก็แค่เป็น อันนี้เฉยใช่ไหม เฮ้ย เออตาย ไปหนึ่ง เลี้ยงหนึ่งมึงอ่ะ กูจะฆ่าได้นะมึงอ่ะ อย่าเอามาอีกนะเอาแค่มึงก็พอ ผมว่า6นาทีน่าจะทันนะสำหรับการฆ่าอันนี้ ไปแล้วเยอะแยะ15 นาทีกูเหนื่อยเว้ย ก็เสียเวลาใช่ไหมตอนที่ฆ่าไอ้ตัวไดโน่เอาไปหน่อยแล้วนะ ตัวอย่างใหญ่พี่ กูสัญญากูจะอัพไฟแน่นอนรอกูก่อนเดี๋ยวกูจัดการมันก่อนไอ้ออก้าไอ้เหี้ย ไปเซอร์ไวอีกรอบนึง โอเค เหลือเฟือ ไป16,000แล้วจ้าได้ จบ เฮียโคตรยาก แต่ก็ผ่านมาได้พี่ no way มันเปลี่ยน no way ไปโนไปต่อไอ้ตามาพ่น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 จัดไปจัดไปผ่านทั้งสองภารกิจเลยไม่รู้ผ่านภารกิจอะไรบ้าง โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปรับ quest แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จบ คลิปนี้กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วโอ้ไปเอาของลืมไอ้กูพูดมากเกินไป ไปของก่อนแล้วอย่ามาฟันเดี๋ยวได้ โอเค เฮ้ยได้ไฟอะไรวะ โอเคเมื่อกี้เราจัดการไปเท่าไหร่นะ โอ้15 นาที ก็ดีกว่าตีไม่ได้นะครับ500,000 กว่า ตอนแรกโคตรสิ้นหวัง กูคงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันเยอะชิบหายเลย แต่พอสักพักนึงเอ้าได้เฉยโอเคแล้วก็ไม่ว่ากัน นะ โอเครับ quest กัน โอเคอะไรบ้างไม่รู้ไม่เข้าใจ ตัวนี้ไม่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันหรอ ลืมเหมือนกันนะ น่าจะนี่โอ้ได้อะไรวะ โอเค เฮ้ย 2,500 เลยเหรอโอ้ยเยอะจัง เฮ้ยเลือดมันเพิ่มไปเยอะเลยอ่ะ นี่มันก็อันนี้ข้อดีคือมันแบบ มันดูดเลือดได้นะฮะแต่อันนี้มันมาใหม่ ก็คือแบบ อันนี้มันจะ เกี่ยวกับพวกนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเราต้องดูก่อนเพราะว่าอันนี้มันแค่เลือดเพิ่มเฉยมัน พูดยากอะว่า มันดีไหม โอเคครับทุกคนเดี๋ยว จบ part แต่เพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ก็มาลอง เปลี่ยนอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่การทำคลิปการทำชุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัพคลิปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็คลิปที่ทำชุดก็ยังไม่เสร็จผมก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดันคลิปให้มันเร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วก็เดี๋ยวจะ เหี้ยอะไรคลิปไม่ออกเหมือนกันโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันเร็วที่สุดแล้วก็ ช่องนี้จะได้ เป็นขวัญกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจวะเป็นแบบ เป็นช่องน้อยๆที่แบบว่า อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับปีหน้า ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะพอเปรียบจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ อย่าลืม IG ผมด้วยนะ โอเคเพจผมด้วยโอเคครับผม